ลายๆไซส์อย่าทำไซส์เดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเรียนจากที่สวนเราไปกลับไปให้ทำขายหลายๆไซส์ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันเยอะมันเหลือขายจากท้องถิ่นตัวเอง ส่งมาขายที่โรงงานนะคะ โรงงานรับซื้อนะ
ทำแล้วไปนวดให้เมีย
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยห่อค่ะห่อเป็นเพราะว่าเป็นคนที่ไปสอนกลุ่มชาวบ้านห่อเหมือนกัน
อันดับแรกอันดับแรกนะคะที่โต๊ะของท่านก็จะมีอุปกรณ์นะคะก็คือสมุนไพรนะคะหนึ่งถุงแล้วก็มีผ้านะคะผ้าสีขาวนะแล้วก็มีเชือก
ก็มีเชือกนะคะ
มีเชือกค่ะ เชือกมัด
เชือกอีกหนึ่งหนึ่ง
จับพวกปอ
เวลาทำนะคะผ้านี้เห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ๋อจัตุรัสเนาะอ่า
หนึ่งชิ้น
ปัจจุบันค่ะ
จัตุรัสนะคะ เท่ากันทุกด้านนะคะ เวลาพี่ๆทำให้ยึดกึ่งกลางให้หากึ่งกลางของผ้าก่อนเลยนะคะ และเอาสมุนไพรของเราเนี่ยค่ะ เทลงไปตรงกึ่งกลางของผ้านะคะ
ตรงกลางนะคะตรงกลาง
ตรงจุดกลางของผ้าเลย
ค่อยๆทำนะคะค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ
พ่อได้บอกหรือเปล่าว่าสมุนไพรต้อง อะไรก่อน
แล้วจับสี่หู
ต้อมเขาหากัน
ดูก่อนนะคะทำทำ
อ่ะ
เอาออกจากตัว
หาหาจุดกึ่งกลางของผ้านะคะ ดูจุดกึ่งกลางของผ้า แล้วเอาสมุนไพรค่อยๆเทลงไปตรงจุดกึ่งกลางของผ้าเลยนะคะอ่ะโต๊ะนี้หนูเห็นแล้วว่าพี่ๆจะฝากความหวังกับใครนะคะ
โอเคค่ะ
พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะยกมุมตรงข้ามของเขานะคะ ขึ้นมาทั้งสี่มุมนะคะ จับจับสองมุมแรกก่อนซ้ายขวาที่เป็นมุมตรงข้ามกัน
ซ้ายขวาก่อนแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ
นะคะ
แล้วก็แล้วก็
อ่ะ
พอพอตรงข้ามเสร็จแล้วก็ซ้ายขวานะคะ
ค่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซ้ายขวาเอามาบรรจบกันนะคะ
เห็นไหมคะ
เสร็จ
อ่ะเริ่มต้นก็บนล่างก่อนนะพ่อเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะบนล่างก่อนค่ะบนล่างอย่างนี้ก่อนนะคะ
เสร็จแล้วจับเขาให้เป็นมุมเท่ากันนะคะ เป็นมุมแบบนี้ แล้วก็เอามือเราอะค่ะ รวบ รวบตรงโคนเขาเลยค่ะ รวบ
คนไหนครับคนไหน
พอรวบเสร็จนะคะ ให้เราจัดทรง ตรงนี้ให้เราจัดทรงนะคะ ให้แน่นๆนะคะ ถ้าหากว่าเขาจับให้กลม ใช่ บีบนะคะ หรือว่าเราจะเอาวางกับโต๊ะ
เอามือเอามือนวดไปเลยค่ะนวดให้กลมๆอันนี้น่าจะถนัดค่ะเอาให้แน่นๆนะคะไม่อย่างนั้นถ้าไม่แน่นตอนที่เรานึ่งอะค่ะมันจะมันจะหลวมแล้วก็มันจะย้อยค่ะมันจะ
บีบก็ไม่แตก
อ่าให้
ประคบไม่ได้นะคะ
เป็นลูกกลมๆนะคะแล้วต้องให้แน่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเวลาที่เราไปนึ่งนะคะถ้ามันไม่แน่นมันจะย้วยแล้วมันก็จะหลวม
เนี่ยค่ะให้แน่นๆค่ะ
นะไม่ต้องรีบมัดนะคะไม่ต้องรีบมัด
ไม่ต้องรีบค่ะพวกเรามีเวลาเยอะนะคะ
ถ้า
ใจเย็นๆนะคะ
ถ้าเขาไม่กลม พี่ๆสามารถใช้โต๊ะได้นะคะ
ถ้าเขาไม่กลมนะคะอาจจะมีก้านสมุนไพรก็ใช้กดกับที่โต๊ะก็ได้
ได้นะคะ
น้ำซึมซึมไปกับที่โต๊ะได้นะคะ
เสร็จแล้วเชือกนะคะใคร
เสร็จแล้วก็จะยิงเชือก
ใครเรียกเลยอ่ะเชือกนะคะ
ใจเย็นๆนะคะ ทำให้กลมแล้วแน่นๆนะคะ
เวลามัด ให้ไว้ชายด้านหนึ่งประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัด ให้ให้ให้ไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัด
เชือกสองฝั่งจะไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ ด้านหนึ่ง
จะยาว
ด้านหนึ่ง
สั้นด้านหนึ่งยาว
ด้านหนึ่งสั้น ด้านหนึ่งยาว
ด้านที่สั้นเนี่ยประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ
อ่า
เสร็จแล้วมัดเลยค่ะ มัดสองทบนะคะ มัดให้แน่นสองทบเลยใช่ค่ะทำเป็นเงื่อนตายไปเลยนะคะ
พันสองที พันสองทบพันสองทบให้แน่นเลยนะคะ หลังจากนั้นผูกให้เป็นเงื่อนตายเลยค่ะ
ไม่ใช่สองรอบนะครับสองทบ
พันสองรอบนะคะ พันสองรอบ แล้วหลังจากนั้นก็มัดให้เป็นเงื่อนตายเลย มัดตึงๆนะคะ
ดึงให้แน่นๆนะจ๊ะพี่
ดึงแน่นๆนะคะ หลังจากที่กลมแล้วนะ
หนู อันนี้หนูจะบอกเลยนะ หนูเคยรับออเดอร์ลูกประคบสดโรงพยาบาลนะคะ สามสิบลูกแค่นั้นแหละ นิ้วแตกนะคะ
มัด
สองชั้นนะคะ
พันสองรอบ
พันสองรอบ
เชือกฝั่งทั้งสั้นประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ให้เหลือเชือกฝั่งสั้นประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ
มัดเงื่อนตายเลย
แล้วก็พันเข้าไปสองรอบเลยค่ะให้ตึงเลยค่ะ
ทันร้อนครับมันขึ้นนี่
อ่าแล้วแล้วเราก็ผูก
แล้วก็มัดเงื่อนตายไปเลย
ผูกเป็นเงื่อนตายไว้เลย เสร็จแล้วตอนนี้นะคะ เราสามารถปรับจัดทรงเขาได้นะคะ ดึงฉีกล้างให้เขา
ดึงฉีกล้างผ้า
แน่น
ดึงฉีกล้างแบบนี้เลยค่ะ หงายลูกประคบออกนะคะ วางกับโต๊ะแล้วก็ดึงนะคะ กดให้กลมนะคะ แล้วก็ดึง ดึงผ้า ดึงผ้าเลยค่ะ
ครับ
หงายลงวางกับลูกประคบกับโต๊ะนะคะ แล้วก็ดึงผ้าออกทั้งสี่มุม ให้ตึงๆนะคะหงายลูกประคบลงวางกับโต๊ะ แล้วก็ดึงผ้าออกทั้งสี่ด้านนะคะ ให้ลูกประคบตึงๆ
พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็รวบเหมือนเดิมนะคะ รวบสี่มุมเข้ามาเหมือนเดิม
รวบเข้าไปสี่มุมเหมือนเดิมค่ะ พอเสร็จแล้วรวบเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ รวบสี่มุมเข้าไปเหมือนเดิมตั้งแต่ตอนที่เราทำใหม่ จับสวยๆนะคะ จับสวยๆ ตรงนี้เดี๋ยวจะพันสวยเราทำให้สวย หรือไม่ตรงอยู่ตรงที่ท่านจับผ้า
นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เป็น
ก็จับผ้าให้เหมือนเดิมเลยค่ะ
เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะจ๊ะ
เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ
พี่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 ผู้หญิงหนูไม่ห่วง หนูห่วงพี่พี่ผู้ชายตัวเนี้ย อ่ะพอได้ทรงแบบนี้แล้วนะคะ
สวย
ไม่เป็นไรนะ
ท่านรอง
เดี๋ยวใครใครมัดไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะเดิน พอตอนที่หนูเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูเดินไปหานะคะ พอแบบนี้นะคะ ให้เราวัดหนึ่งฝ่ามือลงมาแบบนี้นะคะ หนึ่งฝ่ามือลงมาแล้วพับลง หนึ่งฝ่ามือแล้วพับลงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ หนึ่งฝ่ามือแล้วพับลง แต่ว่าถามว่าทำไมหนึ่งฝ่ามือแล้วพับลง ก้านเขาก็จะยาวยาวกว่านี้หน่อยนะคะ ก้านสั้นก้านยาวเนี่ย ถ้าเราไปเจอก้านแบบนี้โอเคเขาจับถนัด เวลาพับถนัดเราไม่ร้อนมากนะคะ แต่บางคนชอบสั้นๆ เราก็สามารถให้พับลงมามากกว่าได้ค่ะ พอเสร็จแล้วพับตรงนี้เข้ามานะคะ พับเข้าหากันอย่างนี้ จับแบบนี้นะคะ จับเข้าหาแบบนี้ นะคะ พอเข้ามาแบบนี้เสร็จเราก็พับอีกรอบหนึ่งนะคะ พับลงมาอีกรอบหนึ่งแบบนี้ เนี่ยค่ะ ระหว่างนี้ก็คือเหมือนเหมือนท่า จะว่าเหมือนท่าฉีกทุเรียนเหรอ ท่าแหวกอะไรสักอย่างอะเนี่ย แล้วก็กดเขาเข้ามา หากันอย่างนี้นะคะ กดเขาเข้ามาหากันอย่างนี้ อ่าดูใหม่นะคะ เมื่อกี้เราพับลงมาครึ่งฝ่ามือเออหนึ่งฝ่ามือจะแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเอาปีกทั้งสองข้างเลยค่ะ พับเข้ามาตรงกลางนะ พับเข้ามาหนึ่งส่วนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็พับเข้ามาอีกนะคะ พับ
แล้วก็พันเลยครับรุดๆพันเลย เอาเชือกพันเลยครับอันนี้
อ่ะเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตรงนี้